สวัสดีครับเพื่อนๆในช่วงที่ตลาดขาลงหรือว่าตลาดยัง sideway อะไรอย่างนี้นะครับผมการที่จะทำกำไรจากตลาดคริปโตเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างยากใช่ไหมครับเพราะว่าเราซื้อไปทีหนึ่งก็อาจจะติดดอย หรือว่าเราไม่ซื้อทีหนึ่งก็อาจจะตกรถทำให้เราเหมือนไม่กล้าจะทำอะไรเลย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีบอทคริปโตต่างประเทศตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Bitsgap เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าบอทตัวเนี้ยเป็นที่ค่อนข้างพูดถึงแล้วก็มีคนจากต่างประเทศนะครับใช้งานกันค่อนข้างเยอะเลย เพราะบอทตัวเนี้ยเป็นบอทที่เราต้องจ่ายเงินนะครับผมเราถึงสามารถใช้งานมันได้ ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะทำการรีวิวในคลิปนี้นะครับผมว่าบอทตัวเนี้ยมันทำกำไรได้จริงไหมมันทำงานยังไงข้างในมันมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีวิธีการสอนใช้งานสอนเปิดด้วยนะครับผมคลิปนี้จะเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมขอเข้ามาในเว็บไซต์ของ Bitsgap ให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าตามันก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ตอนแรกเวลาเราเข้ามาในเว็บไซต์ของมันเนี่ย มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม เขาจะบอกนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ให้บริการบอทสำหรับทำการเทรดคริปโต ให้นักเทรดหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำกำไรจากตลาดคริปโตได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นประมาณนี้นะครับผม แน่นอนครับว่าจะใช้งานมันเนี่ยก็ต้องทำการสมัครแล้วก็ล็อกอินนะครับผม แต่อันนี้ผมสมัครไปแล้วเดี๋ยวผมลองล็อกอินให้ดูก่อน พอล็อกอินเข้ามาปุ๊บหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าอันนี้คือเป็นบอทที่ผมเปิดอยู่นะเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวผลลัพธ์รีวิวกำไรให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไง หน้าตาของบอทเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ตรงนี้สามารถกดเปิดบอทได้นะครับผมเนี่ยก็จะมีแถบให้เลือกหลากหลายแถบนะครับแถบการเทรดนะครับผมแถบการใช้งานของบอท แถบของ portfolio เรา แล้วก็แถบเชื่อม API ของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่อธิบายไปนะ ถ้าเกิดเราลองล็อกอินเข้ามาในตัว Bitsgap เนี่ยแล้วลองกดสร้างบอทเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจริงๆอ่ะภายในเว็บของมันอ่ะมีบอทอยู่หลักๆประมาณทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมซึ่งทั้ง 4 ตัวเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นบอทแบบ Grid Trading หมดเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะครับผม Grid Trading เนี่ยมันคือการเทรดที่เราตั้งออเดอร์ล่วงหน้านะครับผมทั้งออเดอร์ซื้อแล้วก็ออเดอร์ขายตามระดับราคาต่างๆ ที่เราอยากตั้งนะครับผมซึ่งตรงส่วนนี้จริงๆมันสามารถทำมือได้ด้วย แล้วก็ใช้บอทได้ด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่มักจะใช้บอทกันถามว่า Grid Trading มันดียังไง ก็จะเห็นจากรูปไปเลยนะครับว่าจากรูปเนี่ยการตั้ง Grid Trading หรือว่าตั้งการซื้อไว้ที่ระดับแล้วไล่ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราได้ราคาที่มันถูกลงเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นการกระจายความไม่ใช่ว่าเราซื้อตุ้มเดียว all in ไปเลยในไม้เดียวนะครับผมอันเนี้ยเราก็ทำการวางแผนว่าจะแบ่งซื้อระดับไม้เท่านี้ ราคาเท่านี้ราคาเท่านี้ไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วทางกลับกันเวลาจะขายเนี่ยเราก็ทำการไล่ขายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วพอเวลามันเหวี่ยงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันก็จะโดนไม้ต่างๆที่เราวางไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราวางซื้อไว้ข้างล่างวางขายไปข้างบน แล้วพอตลาดที่มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี้ยแล้วตลาดคริปโตมันก็เป็นตลาดที่มีการเหวี่ยงมีการผันผวนอย่างนี้อยู่แล้ว ราคาของมันเนี่ยคือจะขึ้นลงขึ้นลงไม้ของเราเนี่ยก็คือจะทำการซื้อถูกซื้อถูกซื้อถูกไปเรื่อยแล้วก็ไปขาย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 ด้านบนทำให้เราได้กำไร หลักการคร่าวๆมันจะประมาณนี้ ถึงแม้หลักการมันจะดูเรียบง่ายนะครับผม แต่ว่าการทำงานจริงๆของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้บอทแล้วมีประสิทธิภาพเยอะกว่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการคำนวณ ในแง่ของการทำกำไร แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ซึ่งบอทพวกนี้ถึงแม้มันจะเป็นบอท grid trading เหมือนกับหมดทุกตัวเลยนะ แต่ว่าไอ้4ตัวเนี้ยทำงานแตกต่างกันนะครับผม ถึงแม้ว่าหลักการเนื้อๆของมันเลยเนี่ยจะเป็นการ grid trading เหมือนกันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้ทำการรีวิวไอ้บอทพวกนี้ทุกตัวหรอก ผมจะรีวิวแค่ตัว scalper bot นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยผมเห็นแล้วค่อนข้างสนใจเลยนะครับผม เพราะว่าจริงๆ grid trading นะครับ มันจะเป็นแบบปกติครับอย่างที่เห็นในรูปเมื่อกี้ คือเป็นการวางระดับราคาแบบห่างกันทีหนึ่ง5% 1%อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว scalper bot ตัวเนี้ยเรียกได้ว่าสามารถทำได้มันถี่กว่านั้นเยอะมากๆเลยนะครับผม เนี่ยถ้าเกิดลองกดเข้าไปดูนะ จะเห็นได้เลยว่าไอตัว scalper bot ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยไอสีเขียวๆเนี่ยครับ อันนี้คือราคาระดับที่ผมวางไว้ 1 อันนะครับ มันไม่ใช่สีเขียวๆที่ผมตั้งไว้สวยๆงามๆเฉยๆนะครับ แต่ไอสีเขียวๆ1เส้นเนี่ยมันคือระดับราคาที่มันตั้งซื้อนะครับผม รอบหนึ่งเนี่ยไอเส้นเล็กๆเนี่ย3133 3130 3127เนี่ย พวกเนี้ยคือบอทเป็นคนตั้งซื้อตั้งขายให้ผมนะครับผม เรียกได้ว่ามีออเดอร์การตั้งซื้อตั้งขายเนี่ยคือถี่มากๆนะครับผมแบบ100กว่าออเดอร์เลย และคือความห่างของมันเนี่ยอยู่ที่แค่ 0.1% นะครับต่อราคาปัจจุบันเนี่ยครับผมถึงบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมว่าการทำ grid ที่มันถี่แล้วก็รัวขนาดเนี้ยมันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงผมก็เลยไปทำการทดสอบว่ามันได้กำไรจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าปกติเนี่ยผมจะเห็นแต่พวก grid ที่มันทำในราคาที่มันค่อนข้างห่างกว่านี้นะครับผม1% 2% 3%แต่ว่าเจ้าเนี่ยเขาทำแบบโคตรถี่เลยนะครับผมทำให้ผลลัพธ์ที่มันได้ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างไปจากเจ้าอื่นนะส่วนบอทตัวอื่นเนี่ยครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเนี่ยอยากจะให้ผมรีวิวก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมแต่ว่าคลิปเนี่ยผมขอรีวิวแต่ตัวไอ้ Scalper Bot ละกันเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมเห็นว่ามีแต่ Bitsgap ที่มีนะตัวอื่นแบบตัวคลาสสิก ตัว S-Bot อะไรเงี้ยพวกเนี้ยผมเห็นแล้วบางทีมันก็ยังมีที่เว็บอื่นบ้าง แต่ Combo Bot นี้ก็ไม่มีนะ ตัวนี้ก็คือเขาใช้ future รวมกับการทำการ Grid Trading แต่ว่าตัวนี้ค่อยว่ากันแล้วกันคลิปนี้ขอพูดแต่ตัว scalper Bot อย่างเดียวพอ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงแล้วกันว่าตัว Bitsgap เนี่ยตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องทำการฝากเงินเข้ามาในเว็บไซต์ของเขานะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะใช้ API จากเว็บไซต์เว็บเทรดพวกนี้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องฝากเงินเข้าไปโดยตรง เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง safe กว่าบอทเจ้าอื่นๆที่ว่าต้องฝากเงินเข้าไปในเว็บไซต์ที่รันบอทโดยตรงนะครับผม ถามว่า API มันคืออะไรก็เรียกง่ายๆว่ามันเป็น คำสั่งที่สามารถยิงไปที่เว็บไซต์นั้นได้แล้วกันนะครับผม อย่างเช่นผมเอา API จาก Binance มาเนี่ย ก็แปลว่าผมสามารถกดทำการสั่งซื้อต่างๆอะไรเงี้ยผ่าน Bitsgap ได้เลย แต่ว่าเงินจริงๆที่ผมถืออยู่เนี่ยจะอยู่ใน Binance นะครับผม แต่เวลาผมทำการซื้อขายอ่ะผมไม่จำเป็นต้องทำการซื้อขายที่ Binance อย่างเดียว ผมสามารถทำการซื้อขายที่ Bitsgap ได้ด้วย เพราะว่าผมเชื่อม API จาก Binance มาที่ Bitsgap แล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวตอนเปิดบอทจริงเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะ พอเราพูดถึงบอท Scalper เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักคำว่า scalp นะครับผม scalp เนี่ยแปลว่าอะไรคำว่า scalping ภาษาการเทรดนะครับผม แปลว่ากลยุทธ์การเทรดที่กินกำไร เล็กๆน้อยๆนะครับผมเวลาราคาขยับนิดเดียวเนี่ยคือจะขายทำกำไร คือเรียกได้ว่าเป็นการแบบเทรดระยะสั้นๆ แบบสั้นมากๆเลยแล้วกันนะครับแบบราคาขยับประมาณ 1% 2%ก็คือขายทิ้งแล้ว แล้วก็มานั่งทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยถ้าเกิดตลาดมันยิ่งผันผวนเนี่ยเขาก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเก็บกำไรพวกเนี้ยได้หลายรอบไปหลายรอบนะครับผมเพราะว่าเวลาในการเทรดรอบหนึ่งของเขาเนี่ยสั้นมากๆแล้วก็กินกำไรคำเล็กๆแต่ว่าทำหลายๆรอบให้มันได้กำไรเป็นก้อนโตๆขึ้นมาสะสมมาเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้ ซึ่งไอ้ Scalper Bot ตัวเนี้ยก็ทำคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นการ Scout ในเวอร์ชันของการทำการ Grid Trading นะครับผม จากที่เห็นในรูปแล้วก็ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ไอ้ Scalper Bot ของ Bitsgap เนี่ยมันจะทำการวางออเดอร์ซื้อวางออเดอร์ขายนะครับผมรวมๆกันเนี่ยประมาณ 130 ออเดอร์ได้นะครับผมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแท่งบาร์โค้ดสีเขียวๆเต็มไปหมด แล้วก็มีสีแดงอยู่ด้านบนด้วยนะครับผมถามว่าบอทตัวเนี้ยมันจะทำให้เราได้กำไรได้ยังไง ก็ต้องบอกเลยว่าสมมุตินะครับว่าเราวางออเดอร์อย่างนี้ไว้ใช่ไหมครับ แล้วราคาของมันเนี่ยขยับลงไปข้างล่างนิดนึงปุ๊บมันก็จะทำการซื้อออเดอร์ข้างล่างใช่ไหมครับเพราะว่าเราวางออเดอร์ไว้ พอมันซื้อเสร็จปุ๊บแล้วมันวิ่งกลับมาข้างบนเนี่ยที่อยู่ในโซนที่มันตั้งราคาขายไว้เนี่ยเราก็ไปทำการซื้อต่ำแล้วก็วนขึ้นมาขายแพงแบบเนี้ยครับแต่ว่าอันเนี้ยมันทำในความถี่ที่มันสูงกว่า เพราะว่าราคามันขยับแค่ 0.1%เนี่ยมันก็ทำการซื้อแล้ว แล้วก็ซื้ออย่างเงี้ยวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยทำกำไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมจากความผันผวนในตลาดโอเคเพื่อนๆน่าจะเข้าใจคอนเซปต์ง่ายๆของตัวไอ้ Scalper Bot ตัวนี้ของ Bitsgap แล้วนะครับผมว่ามันทำงานยังไง ตอนนี้มาดูดีกว่าว่าที่ผมเปิดบอทไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็ทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้นะผมก็เปิดให้ดูกันว่าอันนี้เป็นไม่ได้ account demo นะครับผม demo คือ account ทดลองเป็นเงินที่เหมือนเสกขึ้นมาเพื่อที่ว่าทดลองบอทอะไรอย่างนี้นะครับผม Bitsgap เนี่ยมันสามารถทำอย่างนั้นได้ แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือเป็นการใช้เงินจริงๆ ไปลองทดลองเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้ง 2 ตัวที่ผมลองเปิดไปเลยทั้งคู่ BTC กับคู่ ETH เนี่ยคือกำไรทั้งคู่เลย ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าผมกำไรมาทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ 1.4% นะครับผมก็ได้กำไรมาประมาณ 4 ดอลลาร์ตรง value ตรงเนี้ยเป็นเงินหรือว่ามูลค่าทั้งหมดของ position นั้นนะหรือว่าของบอทตัวนั้นนะที่เปิดอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 300 กว่าดอลลาร์อีกตัวหนึ่งก็ประมาณ 250 ดอลลาร์นะครับผมตัวนี้คือกำไรอยู่ที่ 1.4% เหมือนกันเดี๋ยวผมสอนอ่านค่าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการ average ให้ดูด้วยนะครับผมว่ามันได้กำไรต่อวันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเท่าไหร่ อันนี้ผมเปิดมาทั้งหมด 11 วันใช่ไหมครับ ก็ได้กำไรตกไปวันละ 0.13% ของเงินต้นนะ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยเปิดมา 14 วัน ก็ได้เฉลี่ยไป 0.09%ต่อวัน แล้วที่พีครับก็คือมาลองดูตรงคำว่า transaction ตรงนี้นะครับผมหรือว่าธุรกรรมที่บอทตัวเนี้ยทำไปนะครับผมหรือว่ามันซื้อขายไปทั้งหมดแล้วเนี่ยกี่รอบ คือเยอะมากนะครับผม ตัวแรกเนี่ยไอตัวคู่ ETH USDT นะทำไป 3,444 รอบนะครับผม ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยคู่ BTC กับ USDT เนี่ยทำไปทั้งหมด 3,270 รอบเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูรูปตรงตัวกราฟตรงนี้ได้นะครับผมว่าบอทอ่ะมันทำอะไรไปบ้าง ตรงนี้จะมีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะ กดเข้ามาปุ๊บจะเห็นได้เลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบอทมันทำการปิดออเดอร์ไปแล้ว 3,444 ออเดอร์นะครับ ก็เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยแป๊บเดียวซื้อแป๊บเดียวขายแป๊บเดียวซื้อแป๊บเดียวขายนะครับผม แต่ว่ากำไรที่มันได้ทีนึงเนี่ยมันก็ไม่เยอะนะ เพราะว่ามันเก็บทีเล็กทีน้อยนะครับผมเนี่ยกำไรทีละ 0.007 0.007 เก็บเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยกำไรก็เก็บกำไรก็เก็บเรื่อยๆเนี่ยมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเราลองไล่ดูนะครับแบบโหเยอะมากนะครับมัน 3,400 นี่คือมันก็มีหลักฐานให้ดูจริงๆนะครับผมว่ามันทำจริงๆ แล้วถ้าเกิดดูคำว่า order status ตรงเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังทำการเปิด grid หรือว่าเปิดออเดอร์อยู่เนี่ยที่รอทำการซื้อรอทำการขายเนี่ยอีก 140 ออเดอร์นะครับผมแบบเยอะมาก ข้างบนก็เป็นกราฟให้ดูนะครับผมว่าเวลานี้เราทำกำไรได้กี่ดอลลาร์เวลานี้ทำกำไรได้กี่ดอลลาร์นะครับผม ถึงแม้อันนี้มันจะดูกำไรไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็ได้มา 4 ดอลลาร์เอง run ไปประมาณ 11 วัน แต่ว่าถ้าเกิดนับเป็นตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถามว่าเราได้วันละ 0.13%อย่างเงี้ย ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ไม่แย่เลยไม่แย่เลย ถ้าเกิดเราลงเงินที่มันเยอะกว่านี้เราก็สามารถทำกำไรที่มันเยอะกว่านี้ได้นะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยผมลงไปประมาณ 500 เกือบเกือบ600 ดอลลาร์นะครับผม มันก็เลยได้กำไรมาทั้งหมดแค่ประมาณ 8 ดอลลาร์เองตรงนี้เป็นกำไรทั้งหมดนะ ต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยผมก็จะลองไปทำการเปิดบอทแล้วก็อธิบายหน้าต่างการตั้งค่าบอทนิดนึงนะครับผมว่าการที่จะออกมาให้มันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยทำยังไงบ้างนะครับผมก็ไม่ยากเลย อันดับแรกนะครับก่อนที่จะทำการใช้งานเนี่ยเราก็ต้องทำการสมัครไอตัว Bitsgap มาก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าตัว Bitsgap เนี่ยต้องบอกเลยว่าข้อเสียนิดนึงคือ มันมีราคาในการที่จะใช้งานบอทนะครับผมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายรายเดือนของมันเนี่ยอยู่ที่ขั้นต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 29 ดอลลาร์นะครับผมต่อเดือน แล้วก็ถ้าเกิดขั้นแบบ advance หน่อยเนี่ยก็คือจะเป็น 69 ดอลลาร์แล้วก็ 149 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับผม แต่ว่าตัว Bitsgap เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ไปใช้งานรอบแรกนะครับผมเขาจะมีfree trial หรือว่าให้ทดลองใช้งานฟรีได้ 7 วันนะครับผม ถ้าเกิดใครใช้งานไป 7 วันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อยดีมากก็สามารถทำการ cancel ได้ หรือว่าจะปล่อยให้มันเป็นแพ็กเกจแบบฟรีก็ได้นะครับผมแบบฟรีเนี่ยมันก็ยัง run บอทได้ แต่ว่าบอทหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆที่เราสามารถใช้ได้ใน Bitsgap เนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดไม่เหมือนกับตัวพรีเมียมที่เราจ่ายเงินนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจก็คือไปเลือกแพ็กเกจใช้งานต่อประมาณนี้ อันนี้เป็นราคาของ 1 เดือนนะครับ แล้วก็ 6 เดือนเนี่ยจะเป็นราคาประมาณนี้ ถ้าเกิดเราจ่ายทีเดียว 6 เดือนนะ มันก็จะลดได้ 17%ถ้าเกิดใครสนใจอยากลองกดใช้งานฟรีเนี่ย ก็สามารถกดลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็จะไปสมัครแล้วก็เริ่มใช้งานฟรีได้เลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์พวกเราตรงเนี้ย ก็ทางช่องก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อยด้วยนะครับผม พอเราล็อกอินพอเราอะไรเข้ามาเนี่ยเสร็จแล้วอ่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเริ่มใช้งานนะครับ เราต้องทำการเชื่อม API กับเว็บเทรดที่เราใช้ก่อนนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว KuCoin เนี่ยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตัว Binance เนี่ยเวลาออเดอร์ขั้นต่ำของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างราคาแพง เพราะว่า Binance เนี่ยเทรดขั้นต่ำทีหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ อันนี้เป็นกฎที่ Binance เขากำหนดเองเลยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยสมมติไอตัว scalper เมื่อกี้ครับที่ว่ามันมี ออเดอร์ตั้งทีหนึ่งอ่ะเป็นร้อยร้อยออเดอร์ เพื่อนๆก็ลองคูณเลขไปดูครับว่าขั้นต่ำที่มันจะทำการเริ่มใช้งานพวกนี้ได้เนี่ยคือมันเป็นพันกว่าดอลเลยนะครับผม ผมเลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว KuCoin เนี่ยมันจะสะดวกกว่าในการเชื่อม API นะเพราะว่าขั้นต่ำในการเทรดของ KuCoin เนี่ยต่ำกว่ามาก เรียกได้ว่า 2-300 ดอลลาร์เนี่ยก็สามารถเริ่มใช้งานบอทที่ผมเปิดอยู่ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ผมขอยกตัวอย่างการสร้าง API ของ KuCoin แล้วกันนะ ตัว Binance เนี่ยก็คือจะทำคล้ายๆกัน อันดับแรกคือกดคำว่า add new exchange นะครับผมตรงนี้ปุ๊บมันก็จะให้เลือก exchange ผมก็เลือก KuCoin นะตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยมันจะให้ใส่API key นะครับผม แล้วก็ secret key แล้วก็ passphrase ซึ่งตรงส่วนเนี้ยจะต้องเอามาจากตัวเว็บ KuCoin นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยแน่นอนครับ เราก็ต้องล็อกอินไปที่ KuCoin นะครับผม หรือถ้าเกิดใครยังไม่มี Account เนี่ยก็สามารถสมัครลิงก์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เลือกตรงมุมบนขวาแล้วนะครับผมตรง ID ของเราเนี่ย แล้วก็กดคำว่า API Management นะครับ ตรงนี้ API อ่ะเสร็จปุ๊บเรากดคำว่า create API ตรงนี้นะครับ ปุ่มเขียวๆเนี่ย แล้วตรงส่วนเนี้ยมันจะให้ตั้งชื่อนะครับ ก็ตั้งว่าอะไรก็ได้ Bitsgap Scalper ก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วก็จะมีคำว่า API Passphrase ตรงนี้จำได้ไหมครับที่เมื่อกี้มันต้องใช้ API Passphrase เหมือนกันนะครับผม ก็ใส่เป็น password อะไรก็ได้ครับของเรา ตรงส่วนนี้คือต้องเลือกเป็น trade นะครับผม แต่ว่าอย่าติ๊ก transfer นะ เพราะไม่งั้น API ตรงส่วนนี้มันจะทำให้เขายิงคำสั่งฝากถอนเราได้ด้วย อันนี้คือแค่เลือกแค่ว่าเขาสามารถรู้ว่า Account ของเรามีเงินเท่าไหร่ อันนี้เราติ๊กแค่ว่าตรงส่วน general กับ trade นะครับผม จะได้ให้เขาสามารถอ่าน account ของเราได้ แล้วก็ตรงส่วน trade เนี่ยคือจะทำให้เขาสามารถยิงคำสั่งซื้อคำสั่งขายผ่าน account ของเราได้นะครับผม และข้างล่างสุดเนี่ยติ๊กคำว่า no นะครับผม ถึงแม้มันจะ not recommend นะครับ เพราะว่ามันจะอนุมัติให้ IP อื่นเนี่ยสามารถยิงคำสั่งได้นะครับผม ต่อไปก็ใส่ password ในการเทรดนะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะตั้งอยู่แล้ว แล้วก็ยืนยันปกติครับ 2FA กับอีเมลโค้ดปกติ พอใส่ทั้งหมดเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะให้เรายืนยันในอีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาเปิดในอีเมลของเรา แล้วก็คลิกปุ่ม activate นะครับ มันจะมีปุ่ม activate ขึ้นมานะ พอคลิกปุ่มไอ้ activate email ไปแล้วเนี่ย หน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตรงส่วนเนี้ยเราก็จะได้มาแล้วครับ ตัว key ตัว secret สองตรงนี้แล้วก็ passphrase เนี่ยก็คือเป็นอันที่เราตั้งไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมเราค่อยเอาไปใส่ทั้งหมดนี้ใน Bitsgap นะครับผม ซึ่งรหัสพวกนี้จริงๆมันเป็นอะไรที่ห้ามโชว์ให้คนอื่นดูนะครับผม เพราะว่าเขาสามารถ copy อันเนี้ยแล้วก็เอาไปยิงคำสั่งตามที่เราอนุมัติได้ก่อนอันนี้นะครับผม อย่างเมื่อกี้ผมอนุมัติซื้อขายใช่ไหมถ้าคนที่มี API พวกนี้ไว้ก็จะสามารถยิงคำสั่งซื้อขายพวกนั้นนะ ใน Account ผมได้เลยนะครับผม ซึ่งตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการลบทิ้งนะ แต่ว่าอันนี้ผมสร้างให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไง เสร็จปุ๊บแล้วก็ copy พวกนี้นะครับ copy ไป copy ไป แล้วก็วาง ส่วน passphrase อันเนี้ยก็ที่เราตั้งนะครับผม เสร็จปุ๊บก็คือกด connect เท่านี้ครับก็คือจะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผมว่าเราทำการเชื่อม API กับ KuCoin เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยมันจะมียอดเงินเด้งขึ้นมา ต่อไปมาถึงขั้นตอนการเปิดบอทจริงๆแล้วนะครับผมหลังจากที่เราทำการสมัคร ID แล้วเชื่อม API แล้ว เราก็ทำการเปิดบอทได้เลยครับ เราก็กดเลือกข้างบนใช่ไหมแล้วก็เลือกตัวบอทที่เราอยากเปิด ผมก็เลือกเป็นตัว scalper ไปตัวนี้ เสร็จปุ๊บตรงส่วนเนี้ยผมจะไล่ทีละส่วนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างทั้งหมด Exchange เราก็เลือกเป็น KuCoin ครับ จริงๆบอทบางตัวเนี่ยมันจะให้เราสามารถใช้งานได้ผ่านหลาย Exchange นะครับ ถ้าเกิดเราเชื่อม API ไว้หลายที่ แต่ว่าเราก็เลือกอันที่เราคิดว่าจะใช้ดีกว่าครับ ผมก็เลือกเป็น KuCoin ไป ส่วนคู่เทรดเนี่ย พวกเนี้ยจริง ๆ มันค่อนข้างส่งผลกับเวลาการตั้งค่าบอทนะครับผมว่ามันจะออกมาได้กำไรหรือได้ขาดทุนเท่าไหร่ เพราะว่าพวกเนี้ยราคาสวิงของแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม มันจะมีผล Back Test ข้างล่างหรือว่าผลทดสอบย้อนหลังให้ดูด้วยนะครับผมว่าในช่วง 30 วันหรือ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวไหนที่เปิดบอทตัวเนี้ยเราได้กำไรเยอะบ้างนะครับผมเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าพวกเนี้ยได้กำไรเยอะ อย่างเช่นตัวFTM Luna KDA อะไรพวกเนี้ยครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดไอตัว 3L 3S อะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นการเล่นอะไรที่มันเหมือนซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันเพราะจะมีความเสี่ยงมากกว่าปกติ แนะนำให้เปิดเป็นตัวปกติที่มันไม่ได้มีตัว i 3S 3L อะไรพวกนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิด safe safe เลยเนี่ย ผมก็เปิดเป็นตัว Bitcoin ชิวๆไปก็ได้ครับเนี่ยเราสามารถ search ได้ด้วยนะครับสำหรับบางคนที่ยังหาไม่เจอนะ เราก็สามารถกด search ได้และ investment ตรงเนี้ยจะเป็นเงินที่เราอยากลงทุนกับบอทตัวนี้นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าจะใส่เท่าไหร่ จะเป็น200 300 400 500 หรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับผม แต่ว่ารู้สึกขั้นต่ำของมันเนี่ยจะอยู่ที่เนี่ย250 ดอลลาร์นะครับ249 ตรงนี้ เพราะงั้นเวลาเพื่อนๆจะโอนเงินเข้าไปในเว็บ KuCoin เนี่ยก็โอนเข้าไปสัก 250 260 เป็นอย่างต่ำนะ ผมก็ใส่หมดเลยแล้วกันอะแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นคำอธิบายนะครับผมว่า grid step คืออะไรอ่ะ grid level อะไรเงี้ย trailing up trailing down grid step เนี่ยคือความห่างนะครับผมต่อชั้นวางออเดอร์เนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองมาคำนวณดูนะครับผมเนี่ยชั้นแรกที่มันวางใช่ไหมครับก็คือปัจจุบันเนี่ยคือจะเป็น 44,300 ชั้นต่อไปที่มันวางเนี่ยจะเป็น 44,250 ซึ่งตรงส่วนเนี้ยมันห่างกันประมาณสัก 40 กว่าๆนะครับผมก็คือจะเป็น 0.1%ของ 44,000 นะ มันก็เลยจะเป็นออเดอร์ไล่ห่างกันราคาทีละ 40 กว่า 40 กว่า 40 กว่าดอลลาร์ แต่ว่าสมมติถ้าเกิดมันเป็นตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นตัว Ethereum อย่างเงี้ย Ethereum ที่ราคาของมันอะเป็นประมาณ 3,100 ตอนนี้นะครับผม grid ของมันเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปตามราคา เพราะว่ามันจะเป็น 0.1%ของราคาใช่ไหมออเดอร์มันก็จะห่างกันแค่ประมาณ 3 ดอลลาร์เองนะครับผม เพราะว่า 0.1%ของ 3,000 เนี่ยมันคือ 3 ดอลลาร์ เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าออเดอร์เนี่ยมันห่างกันเนี่ย 3,144 3,141 3,138 จะห่างแค่ 3 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับผม ตรงส่วนเนี้ยเป็นค่าที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นบอทที่เขาเหมือนคำนวณออกมาแล้วว่าเวลาจะใช้ตัว scalper เนี่ยใช้ grid setup อยู่ที่ประมาณ 0.1%เนี่ยจะดีที่สุด เขาจะตั้งไว้เลยไม่สามารถเปลี่ยนได้ แล้วตรงตัว grid level เนี่ยครับก็คือจะเป็นระดับทั้งหมดนะครับหรือว่าออเดอร์ทั้งหมดที่เราตั้งไว้ ก็จะอยู่ที่ 135 ตรงส่วนนี้คือจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน แล้วก็ที่น่าสนใจคือตัว Bitsgap เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า trailing up trailing down ด้วยนะครับผม หรืออธิบายง่ายๆตัว trailing up เนี่ยคือจะเป็นการ เปลี่ยน order grid นะครับ ปกติเวลาตั้งเนี่ยเราก็จะตั้งทิ้งไว้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าบอทของ Bitsgap เนี่ยมันเหมือนจะเรียนรู้ว่าสมมติถ้าเกิดราคามันขยับขึ้นไปอย่างเงี้ย grid ทั้งหมดของเขาโดยรวมอ่ะหรือว่าออเดอร์ทั้งหมดของเขาโดยรวมอ่ะมันจะขยับขึ้นตามทำให้เราได้กำไรมากขึ้นด้วยนะครับผมไม่ให้เราทำการขายหมูไปแต่เนิ่นๆประมาณนี้ ส่วน trailing down เนี่ยก็คือจะเป็นการขยับ grid ทั้งหมดเนี่ยลงไปข้างล่างแปลว่ายิ่งราคามันลงเนี่ยมันก็จะทยอยออเดอร์ทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ข้างล่างด้วยทำให้สมมุติถ้าเกิดราคามันไหลลงมาอย่างเงี้ยออเดอร์ขายเราก็จะได้ไม่ตั้งทิ้งไว้ข้างบนนะครับผมมันจะขยับตามลงมาด้วยทำให้เรายังสามารถทำกำไรได้ออเดอร์ไม่ได้ค้างทิ้งไว้ข้างบนเลย ตรงส่วนนี้คือจะเปิดไป auto เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็กด start ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการ confirm ต่างๆ ให้ดูว่าข้อมูลเลเวลมันเท่าไหร่ step เท่าไหร่ ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดอะไรเงี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราก็กด confirm นะครับผม แล้วตอนแรกเวลาเราเปิดบอทเนี่ย มันจะต้องทำการซื้อเหรียญไว้นิดนึงนะครับผม ตามที่บอทมันคำนวณไว้นะ จะได้เริ่มทำการใช้ grid เวลาราคามันขึ้นไปเลยเนี่ย จะได้ขายได้เลยนะครับ ก็ลองมาทำการวางออเดอร์อะไรตรงนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะเริ่มมีออเดอร์ต่างๆ เริ่มขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าตรงนี้ออเดอร์มันค่อยๆทยอยขึ้นมาบนจอผมแล้ว เริ่มทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามาเช็คในเว็บ KuCoin เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีออเดอร์ที่มันตั้งไว้ให้แล้วนะครับผมจากบอทเนี่ยจะสังเกตเลยว่าเนี่ยมันตั้งไล่ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับผมว่ามีออเดอร์ซื้อเท่าไหร่ออเดอร์ขายเท่าไหร่ประมาณนี้นะ อันนี้ครับก็จะขึ้นว่า bot start แปลว่ามันเริ่มทำงานเป็นปกติเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราก็แค่รอบอททำงานให้มันทำงานหาเงินให้เรานะครับผมประมาณนี้วิธีการทำงานของบอทจะเห็นได้เลยว่าการทำงานของมันเนี่ยคือจะเป็นการยิงคำสั่งนะครับผมผ่าน API ไปเว็บ KuCoin อีกรอบหนึ่งทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงเนี่ยเอาเงินมาฝากไว้ในเว็บของไอตัว Bitsgap เองทำให้เราสามารถฝากเงินไว้กับ Exchange ของเราได้ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ฝากเงินไว้ที่นั่นเลย แล้วก็แค่มาใช้บอทในนี้นะครับผมเป็นตัวยิงคำสั่งให้เฉยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะกดปิดบอทเนี่ยก็สามารถกดได้ตรงเครื่องหมายห้ามตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเห็นว่าในช่วงประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแรกที่มันทำการเปิดไปเนี่ยจะยังไม่สามารถกดปิดได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยเป็นที่อะไรนะ แต่แค่ตอนนั้นเนี่ยผมรอสักพักหนึ่งมันก็กดปิดได้ปกตินะครับผมอ๋อแล้วก็จริงๆตรงส่วนข้างล่างเนี่ยครับที่เป็นดู Back Test ตรงเนี้ยเราสามารถ search คู่ที่เราสนใจได้ด้วยนะครับผมเพื่อดูว่า Back Test ย้อนหลัง 30 วันเนี่ยใช้กลยุทธ์เดียวกับเราเนี่ยครับมันได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยสมมุติเราสนใจตัว Luna โอ้ Luna ได้ 8%เลย น่าจะเปิด Luna นะครับแต่ตัว BTC เนี่ยได้แค่ 1.48%เองนะครับผมแต่แน่นอนว่าเนี่ยเป็นผลงานในอดีตนะครับมันไม่ได้วัดว่าในอนาคตจะเป็นอย่างนี้ เพราะงั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าเวลาเปิดอ่ะจะแนะนำให้เปิดแต่ตัวที่เรามั่นใจเปิดแต่ตัวหลักๆนะครับผมพวกเหรียญ top 10 เหรียญ top 20 อะไรเงี้ยที่มันค่อนข้างโอเค ไม่ใช่เปิดเหรียญที่มันซิ่งแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นเหรียญเล็กๆอะไรพวกนี้จะไม่แนะนำให้ใช้ระบบนี้ ระบบเนี่ยคือแนะนำให้ใช้กับตัวเหรียญที่ค่อนข้างมีความมั่นคง แล้วก็มีพื้นฐานดีแล้วนะครับผมเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดราคามันดิ่งแล้วมันไหลไปเรื่อยๆเงี้ยครับมันก็จะไม่สามารถทำกำไรได้นะครับผมเพราะว่ามันลงเรื่อยๆทางเดียวอย่างเงี้ยมันไม่มีโอกาสกลับขึ้นมาทำกำไรเลยมันก็ไม่ work นะครับผมบอทอันนั้นใครก็ช่วยไม่ได้โอเคสรุปปิดท้ายนะครับผมว่าบอทตัวเนี้ยจากที่ผมลองมามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ยข้อดีคือเงินของเราเนี่ยจะอยู่กับเว็บเทรดปกตินะครับผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างปลอดภัยมากกว่าไปวางไว้กับเว็บที่มันเป็นเว็บเปิดบอทอะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อนๆคงจะสบายใจกว่าถ้าเกิดตรงเว็บเปิดบอทเนี่ยมันเป็นเหมือน Bitsgap ที่ว่ารอยิงคำสั่งอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราต้องเอาเงินไปฝากในนั้นเพราะว่าเวลาเว็บนั้นเนี่ยปิดตัวลงไปสมมติวันดีคืนดี Bitsgap ปิดตัวลงไปเนี่ยเราก็ยังไม่เป็นไรเพราะว่าเงินของเราเนี่ยยังอยู่ในเว็บ KuCoin หรือว่าเว็บ Binance อยู่ดียังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมแล้วข้อดีอันที่2เลยครับของ Bitsgap คือมันมีความเฉพาะตัวที่ค่อนข้างสูงครับบางตัวอย่างตัว scalper หรือว่าตัว Future Bot อะไรเงี้ยที่อื่นนะมันไม่มีนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ข้อที่3เลยคือที่ผมลองมาแค่ลองมาประมาณ10วันนะครับผมหรือลองในคริปโตที่ยังมีความผันผวนกว่านี้ผมคิดว่าก็น่าจะกำไรมากกว่า 1% นะครับผมอันนี้ผมเปิดมาประมาณเกือบครึ่งเดือนเองก็ได้กำไรเหมือนกันคิดว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมกับช่วงที่ผ่านมาที่ตลาดมันนิ่งๆถึงแม้ช่วงนี้ตลาดมันจะเริ่มขยับขึ้นมาแล้วก็ตามนิดหน่อยนะครับผมแล้วแน่นอนครับว่าตัวเนี้ยยิ่งเป็นช่วงขาลงเนี่ยตัวนี้มันน่าจะยิ่งทำผลงานได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเวลาที่มัน sideway ลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ยังดีกว่าการถือเหรียญนั้นไว้เฉยๆนะครับผมเนื่องจากมันยังมีการขายทำกำไรเรื่อยๆบางคนเนี่ยเราก็ถือแล้วก็ติดดอยแล้วก็ค้างไปเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบอทตัวเนี้ยมันจะทำการซื้อขายซื้อขายซื้อขายวนไปให้เรื่อยๆแต่ข้อเสียครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่ตลาดมัน bull run แรงๆอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดตื่นมาพวกนี้ราคาบิตคอยน์มันกลายเป็น 50,000 เลยแน่นอนว่าการถือบิตคอยน์หรือการถือคริปโตตัวนั้นไว้เนี่ยมันย่อมได้กำไรมากกว่าการเปิดบอทไว้นะครับผมเพราะว่าข้อดีของบอทตัวนี้คือมันค่อนข้างทนกับสภาพตลาดที่มันผันผวนที่มันนิ่งๆที่มันเป็นขาลงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตลาดที่มันบูจ๋าๆเลยหรือว่าขึ้นจ๋าๆเลยพวกเนี้ยการถือเหรียญไว้ก็คือจะดีกว่านะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีการรีวิวบอทของตัว Bitsgap ไว้ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ผมลองรีวิวบอทรีวิว indicator รีวิววิธีเทรดหรืออะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ของทาง EZ Crypto วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ลากันไปก่อนครับผมโชคดีครับเจอกันครับ